เปิดแล้วครับ
เปิดทางไหน
ทางนู้น
เอ้ย เปิดหน้าพี่ใหญ่มาก
นี่ไงอ่ะ เปิดใช่ไหมแจ้งเตือนแล้วใช่ไหม
อืม เข้ามาแล้วหนึ่งคน
นะ
โทรสอบเข้า
ระหว่างรอนะครับระหว่างรอพี่ฟ้า นะครับก็สวัสดีกันก่อนนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับกิตชาลีคาแล้วก็พี่ฟ้าชาลีคานะครับอยู่กัน2คน2ท่านเช่นเดิมนะครับวันนี้ เรามีรถกระบะนะครับบอกเลยว่าค่าตัวนะครับค่าตัวไม่แพง นะค่าตัวไม่แพงแล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นเจ้าตลาดนะครับเป็นแบรนด์หลักนะครับอย่างเจ้าตัว ISUZU D-MAX นะครับอันนี้เรามีตัว4ประตู เป็น4ประตูเกียร์ธรรมดา4 wheel ด้วยนะครับผมราคาตั้งขายเดี๋ยวกิจเปิดไปเลยดีกว่าว่าราคาตั้งขายเป็นแค่ 365,000 บาท นะครับอันนี้ยังไม่รวมส่วนลดโปรโมชั่นจากทางร้านที่มีให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวพาไปดูนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยก็ถ้า ท่านไหนท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวฝากกันเช็คภาพเช็คเสียงนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับรวมไปถึงพี่ๆทุกคนนะที่สนใจอยากจะออกรถนะครับอยากจะดูว่าชาลีคาของเราเนี่ยที่สาขาสันผีเสื้อเนี่ยมีรถรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างที่จอดอยู่ที่สาขานี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะพาไปดูนะครับก็ที่นี่ต้องบอกว่า มีรถกระบะนะมีรถกระบะรถตู้รถ SUV รถ PPV นะครับนิสสันมาร์ชนะครับนิสสันมาร์ช 200,000 กว่าบาทนะครับจอดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ Honda City ราคาค่าตัวก็ 299,000 บาท
ค่าตัวเลยเหรอ
นะครับ ราคาค่าตัว นะครับจอดอยู่ที่นี่มากมายหลายคันนะครับราคาต้องบอกว่าจับต้องได้นะครับเอื้อมถึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือค่างวดเขาไม่แพงนะครับถึงจะผ่อนก็ค่างวดประมาณ 5,000-6,000 บาทนะครับเรามีให้ท่านเลือกเยอะแยะมากมายหลายรุ่นเลยนะครับ สวัสดีคุณนครินทร์ด้วยนะครับสวัสดีพี่ฟ้าใสด้วย นะครับ สวัสดีทั้ง7คนดูด้วย นะครับออกรถไม่ใช่เรื่องยากนะครับออกรถไม่ใช่เรื่องยากนะขอเพียงแค่ท่านไม่ติดเครดิตบูโรนะครับก็สามารถ เข้าร่วมกับธนาคารสถาบันหลักของประเทศไทยได้นะครับทุกธนาคารทุกที่นะครับแต่ถามว่า บางคนเนี่ยเคยมีประวัติการติดเครดิตบูโรนะครับหรือว่าเคยพลาดนะครับในการค้างชำระของทางธนาคารเขามีสินเชื่อที่รองรับไหมพี่ฟ้าตอนนี้ปัจจุบัน มีไหมมีเนาะ
อ๋อซิตี้นะเจ้า
นะครับ ครับผมนะครับก็อ่ะมีนะครับต้องบอกเลยว่ามีนะครับมี เขาเรียกว่ามีสถาบันการเงินนะครับที่ไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับรองรับอยู่ก็เราก็เข้าร่วมด้วยนะครับผมก็อ่ะฝากแจ้งเตือนกับทุกคนทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับออกรถไม่ใช่เรื่องยากนะครับไม่ติดเครดิตบูโรทักหาเราที่นี่ที่เดียวที่แรกรับรองว่าท่านได้รับรถกลับบ้านแน่นอนนะครับไม่ว่าท่านจะทำอาชีพไหนอยู่พื้นที่ไหนนะครับขออยู่เพียงแค่ในประเทศไทยนะ เรามีเจ้าที่จัดส่งมอบเซ็นเอกสารรถฟรีถึงหน้าบ้านนะครับไม่เกี่ยงนะครับไม่เกี่ยงเลยนะครับอ่ะโปรโมชั่นตอนนี้นะครับแอดมินปักหมุดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับโปรโมชั่นเด็ดนะครับจอง 1,000 บาทรับส่วนลดไปเลย 20,000 นะครับอันนี้ติดบอกเลยว่า 20,000 เนี่ยเป็นในส่วนของรถที่ราคาไม่ถึงหลักล้านนะครับไม่ถึงหลักล้านนะแต่ว่า บอกเลยว่าเจ้านายเนี่ยใจดีสุดนะครับผมถ้าถูกใจจริงๆอ่ะนะครับส่วนลดพิเศษอ่ะเดี๋ยวเราพูดคุยกันได้อยู่แล้วนะพี่นะครับแต่ว่าส่วนลดโปรโมชั่นที่เรามีให้ลูกค้าแน่นอนอยู่แล้วก็คือส่วนลดโปรโมชั่น 20,000 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของพรีเมียมคาร์นะครับในส่วนของรถพรีเมียมคาร์ที่มีราคาเกิน1ล้านบาทขึ้นไปนะครับส่วนลดสูงสุดตอนนี้ก็ มีให้ทั้งหมด 50,000 บาทนะครับครึ่งแสนนะครับส่วนลดครึ่งแสนก็ไม่ รวม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่าดำเนินการต่างๆอ่ะอันนี้คือเราฟรีให้นะครับเราฟรีค่าดำเนินการให้นะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจโอนภาษีพรบนะครับก่อน90วันแจ้งย้ำเตือนก่อนนะภาษีพรบก่อน90วันต่อให้ฟรีนะครับผมถ้าคันไหนที่อยู่ในเงื่อนไข90วันต่อให้ฟรีเลยนะครับถึงปีหน้านะครับผมแล้วก็ถ้าคันไหนที่หมดแล้วอ่ะเราก็ต่อให้ฟรีเช่นเดียวกัน นะครับ อ่ะสวัสดีทั้งฝนด้วยนะครับสวัสดีทั้ง10คนดูด้วยนะครับช่วงนี้นะช่วงนี้ฟ้าฝนลมแรงนะครับเริ่มเข้าฤดูฝนแล้วนะครับใครที่อยากจะมองหารถยนต์ไว้ใช้สักคันหนึ่งในครอบครัวนะครับไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็แนะนำเลยว่าที่ชาลีคาของเรานะครับปัจจุบันมี3สาขาแล้วนะครับปัจจุบันมี3สาขาแล้วนะครับลูกค้าที่ ต้องบอกว่าต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านดีกว่านะครับที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็เชื่อมั่นในชาลีคาของเรานะครับจนสามารถขยายสาขาที่3ออกไปได้นะครับก็บอกเลยว่าการที่มีสาขาเยอะนะครับเป็นการันตีอยู่แล้วนะครับว่าลูกค้านะครับให้ความสำคัญเรามากนะครับเราเองก็ให้ความสำคัญกับลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับมีความน่าเชื่อถือชอบพิกิตอ่านข่าวครับ <laughs> นะครับอ่ะบอสกี้เข้ามาแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอพี่ฟ้าแป๊บนึงนะครับพอดีพี่ฟ้ามีส่งมอบรถนะครับส่งมอบรถ ไปต่างจังหวัดนะก็ เดี๋ยวยังไงเดียวถือกล้องแบบแพนตรงไหนดี <coughs> เมื่อกี้มีส่งมอบรถไปต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ฟ้ามาบอกหน่อยดีกว่าว่า สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะแล้วก็สนใจอยากจะออกรถกับชาลีคาเนี่ยเรามีบริการอะไรให้เขาบ้าง
โอเค
แล้วเขามีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ลูกค้าเลือกรถที่ชอบก่อน ถ้าเลือกคันที่ชอบแล้วอยู่ต่างจังหวัดให้เซลล์ถ่ายวิดีโอให้ได้ค่ะ ถ่ายวิดีโอเสร็จปุ๊บพึงพอใจที่สุดแล้วค่อยโอนจองค่ะ โอนจองเสร็จลูกค้าจะมีไฟแนนซ์โทรหาเพื่อนัดทำสัญญานะคะ เหมือนวันนี้พี่ฟ้าส่งไปเซ็นสัญญาที่ลำปางค่ะอำเภอแจ้ห่ม วันนี้ก็เซ็นมาเรียบร้อยแล้ว
ก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ถูกต้องค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสค่ะ ลูกค้ามาจากพะเยาค่ะ สนใจรถที่ร้านก็เลยขึ้นมาดูเลย แล้วก็ทำสัญญากลับบ้านแล้วก็รอผลอนุมัติ
อืม อืม
อนุมัติเสร็จทางร้านจัดส่งให้เลย
ฟรี
ฟรี
โอเคครับผมมานี่
ครับ
FC พี่ฟ้าค่ะ
นั่น
นะครับมี FC พี่ฟ้าด้วยนะครับพี่กี้ถามว่าดอกเบี้ย 2.99 7 ปีทำได้จริงไหม
ทำได้จริงค่ะ ดอกเบี้ยตอนนี้ 2.99% 84 งวดนะคะ ที่ไหนไม่ทำเราทำนะคะลูกค้าท่านไหนที่ซีเรียสดอกเบี้ย
ครับ
พี่ขาหนูบอกได้เลยว่าการันตี แล้วก็ confirm ได้เลยว่าถูกกว่ามือหนึ่งนะคะ ดอกเบี้ยนี้กำลังใช้
อืม
แล้วก็เริ่มใช้แล้วด้วย ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีลูกค้ารีวิวให้เราดูว่าดอกเบี้ย 2.99 จริงหรือเปล่า
สวัสดีพี่เป็นต่อด้วยนะครับพี่ต่อแชร์ให้แล้วครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ต่อด้วยนะคะ
นะครับ ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าดอกเบี้ย 2.99 เนี่ยทำได้ทั้งรถเก๋งและรถกระบะ
ถูกต้อง
นะครับลูกค้าไม่จำกัดอาชีพด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นราชการหรือว่าเป็นเกษตรกรขอได้ไหม
ได้
2.99 ได้นะครับขอเพียงแค่มีเครดิตดี
เครดิตดี
นะครับ
ฟรีดาวน์ และที่สำคัญ แต่ว่ารถต้องไม่เกิน 7 ปี
7 ปี
ต้องเป็นรถปีใหม่ๆ
นะครับก็การันตีเลยว่าเราทำให้ได้แน่นอน
อ่ะวันนี้พี่กิตนำรถอะไรมาให้ดูเนี่ย
นะครับ วันนี้บอกลูกค้าไปแล้วว่าเป็นกระบะ
สุดวัยเก๋า
ไว้เก่า
เก๋ามากเลยเนี่ย ต้องบอกว่าเก๋ามากเลยนะ Super Platinum เนี่ย รุ่นนี้เป็นตัว LS 4 Wheel และที่สำคัญนะลูกค้าหายากด้วยนะคะ
ใช่
ไม่ค่อยมีใครขาย เพราะว่าทนและถึกมากเลยสำหรับตัวนี้นะคะ
อืม
แก่แค่ไหนก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ
ครับ
โอเค เราไปหาผู้ชำนาญดีกว่า
พี่ต่อบอกว่าไหนครับ Volvo รีวิว Volvo ให้หน่อย
เอาวันโวรอก่อนนะ
นะครับ Volvo ต้องรอก่อน
หาข้อมูลก่อนนะพี่ต่อนะ
นะครับอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับ
โอ้โห 17 ท่าน
สวัสดีทั้ง11คนดูด้วยนะครับ
ป้าโทษอย่างมันนักนี่
พี่ฟ้าเข้ามาเนี่ย17คนดูเลยแล้วเดี๋ยวพอผมไลฟ์เสร็จนี้ยอดลดหวบเลย
เฮ้ยจริงปะเนี่ ย พูดไปเรื่อยก้า
อ่ะนะครับบอกเลยว่าอย่างที่พี่ฟ้าบอกไปว่ารถรุ่นนี้นะครับไม่ค่อยปกติไม่ค่อยมีเข้ามาขายนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยทางเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะคัดสรรรถนะ
ใช่ครับ
ค่อนข้างที่จะเลือกรถนะครับถ้าเป็นรถปีเก่าๆแบบอย่างเป็นเจ้าตัวอีซูซุปีเนี้ยสภาพส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยคือแบบรับไม่ค่อยได้เลยนะครับเราเลยอาจจะไม่รับเอาเข้ามาขายนะครับแต่ว่า
ครับผม
รถคันนี้ประวัติดีนะครับลูกค้าเอามาขายเองให้กับพี่ฟ้า
ใช่ลูกค้าพี่ฟ้าเอง
เอามาแลก เป็นตัว Toyota Corolla Cross นะครับตัวไฮบริดไปนะครับก็คันนี้การันตีแล้วนะครับว่ารถสวยรถดีนะครับลูกค้าใช้ในเมืองนะครับไม่ใช่รถป่ารถดอยนะคันนี้
รถเก๋ง ไม่ค่อยได้ใช้
นะครับอ่ะ เลขไมล์ประมาณ 200,000 อันนี้ผมแจ้งกันตามตรงเลยนะครับราคาตั้งขายเพียงแค่ 365,000 บาทเนาะอันนี้ยังไม่รวมส่วนลดโปรโมชั่นจากทางร้านให้
ครับผมใช่
นะครับผมก็นี่ดูเลยนะครับดูเลยสภาพแบบนี้บอกเลยว่าสภาพนางฟ้าแบบนี้หายากนะครับหายากมากๆนะครับราคาจับต้องได้นะ 300,000 กว่าบาทพี่ได้รถกระบะ ISUZU D-MAX 4 ประตู
ครับ
และเป็น 4 wheel ด้วยนะครับและที่สำคัญคือเป็นรถบ้านเจ้าของเชียงใหม่ด้วย
ใช่
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวกิจพาไปดูในส่วนของ ไอตัวห้องเครื่องก่อนไหม
คันนี้สภาพดีมากเลยนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนยางมาใหม่ให้แล้วนะ รวมถึงเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ สายพานเราเช็คให้ก่อนออกนะลูกค้า ไม่ต้องห่วงเลยใช่
สภาพดีมากใช่และโครงสร้างคือสวยมาก
โครงสร้างดีนะคะ เจ้าของเก่าเป็นลูกค้าพี่ฟ้าเองนะ ไม่ต้องห่วงเลย
อ่ะนี่นะครับมาดูในส่วนของโครงสร้างตัวนี้กันหน่อย นะครับโครงสร้างตัวนี้อย่างที่บอกไปเลยว่าโครงสร้างเนี่ยรถเนี่ยสวยมากนะครับรถเดิมๆเลย เนาะ รถเดิมๆเลยนะครับรถเดิมๆรถบ้านเดิมๆเลยนะครับอันเนี้ยไม่ได้มีการแบบไปทำไปอะไรมาเลยนะอันนี้โครงสร้างเนี่ยเดี๋ยวหลวงพี่ฟ้าลองมาดูใกล้ๆก็ได้นะครับไกลๆไม่ได้ นะครับอ่ะนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มหน้าซุ้มซ้ายซุ้มขวานะครับหรือว่าน็อตฝากระโปรงนะครับตัวเนี้ยเดิมๆเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพนางฟ้าจริงๆนะครับใครที่ได้ไปใช้งานต่อเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับจะเอาเข้าสวนก็ได้หรือว่าจะเอาไปใช้งานที่ไหนก็ดีอ่ะดีหมดแหละ นะครับ เป็นรถสวยจริงนะเนี่ย
สวยจริง
ผมไม่คิดว่ารถแบบ คือรถปีเก่าๆอ่ะบางทีคือสภาพมันแบบดูไม่ได้แล้วอ่ะพี่
แผ่นเพจเดิมเลยนะคะลูกค้า
นะครับ ใช่แต่ว่าอันนี้คือลูกค้าเดิมเขาดูมาแล้วเขาดูมาแล้วเขาดูแลมาอย่างดีมากนะครับอ่ะ ปกติถ้าแบบรถเก่าๆนะถ้าคนที่เขาไม่ได้ค่อยดูแลนะแผ่นเพจพวกเนี้ยเป็นสนิมหมดแล้ว
แกะมาแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่แกะแล้วก็เป็นสนิมหมดแล้วแต่ว่าอันเนี้ยเดิม
ถูกมากๆพี่ตอบบอกว่าถูกมากๆ
ๆนะครับอ่ะ 365,000 บาทนะครับเปิดจองวันนี้เพียง 1,000 บาทเซ็นสัญญาฟรีทุกจังหวัดทุกพื้นที่นะครับผมใครสนใจมาติดต่อทักทายกันมาได้เลยนะครับป้าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ รอบๆคันนะแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน นะครับอย่างที่พี่ฟ้าบอกไปนะตัวนี้ยางใหม่แล้วนะครับยางใหม่นะครับยางใหม่ช่วงล่างบอกเลยว่าช่วงล่างดีมากนะครับไป test drive วิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงล่างปกติไม่มีอะไรเลยนะครับ4 wheel เกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับมียางสำรองมาให้นะครับตัวชุดโช้คชุดอะไรโอ้โห บอกเลยว่าสีนี่ สวยนะครับขัดเงามาเคลือบกริบ
สวยเดิมๆเลย และทะเบียนสวยด้วยนะพี่กิต
นะ
ทะเบียนสวยด้วยนะ
ครับ9897สวยนะครับอ่ะมาดู liner ดีกว่า พูดบอกว่ารถไม่ได้ใช้รถไม่ได้ใช้เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับ liner เดิมๆของ ISUZU นะครับตัวนี้นะครับแทบจะไม่เห็นร่องรอยของการใช้งานหนักเลยนะครับผมแต่ว่าการบรรทุกเนี่ยแน่นอนแหละว่ารถกระบะเนี่ยต้องมีใช้งานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแม็ก
ค่ะ
liner ตัวนี้ของเขาเนี่ยยังสวยอยู่ นะครับยังสวยอยู่ใหม่ๆอยู่แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในดีกว่าพี่ฟ้า
ไปเลย
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันหน่อย นี่สตาร์ทชึดเดียวติด
ด้านในคือใหม่มากนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ
นะครับ
เจ้าของเก่าดูแลดีไม่ได้โม้จริงๆนะ คือดีจริงๆ
ใช่เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมาดีมากนะครับอันนี้คือ เครื่องลงเครื่องเล่นทุกอย่างเนี่ยอันนี้คือเดิมๆหมดเลยพวงมาลัยเดิมหัวเกียร์เดิมนะทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับอันนี้ยังไม่ลอกเลยนะครับถลอกหน่อยแต่ไม่ลอกนะอันนี้แล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารเพดานตรงนี้หักไปเดี๋ยวแก้ให้ นะครับ ออกไหมไฟออกทุกจุดเลย เบาะ
แอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ ลูกค้า
แล้วเบาะเบิกเขาสะอาดมากเลยนะพี่เปิดมานี่แบบไม่มีกลิ่นเหม็นเลยอะ
ใช่ค่ะ ใหม่มาก
นะครับ อ่ะนี่เจ้าของก็ไปติดจอมาให้ด้วยนะครับที่ใครที่ชื่นชอบก็ต่อบลูทูธนะต่อได้นะครับตัวนี้ก็นี่ระบบขับเคลื่อนนะครับ 4 wheel เป็นแบบ 4 wheel ปุ่มกดนะตัวนี้ก็ขับ2ขับ4นะครับมี 4 HCL ก็สามารถปรับระดับกันได้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีด พร้อมเกียร์ถอย ไปจบรีวิวแค่นี้แหละนะครับเลขไมล์ 225,900 กิโล
โอ้โห รถ
นะครับ
10 กว่าปีนะคะ ลูกค้า
ใช่
โอ้โห สุดยอดไปเลย
เลขไมล์แค่200,000เองอะแบบใช้งานมาแบบโอ้โห คือแบบใครบอกแล้วว่าใครที่ตามหาอยู่นะแล้วก็ใครที่ได้งานไปใช้ต่อนะผมบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวคันนี้ มาอันนี้ก็เป็นในส่วนของ เบาะแถวหลังนะ นี่เปิดให้ลูกค้าดูเลยดีกว่าพี่ฟ้านะครับเบาะแถวหลังอันนี้คือเบาะด้านหลังนะอันนี้คือแบบ สภาพคือแบบสะอาดสะอ้านมากอะใหม่มาก นะครับผม สวย สวยครับบอกได้แค่นี้แหละว่าสวย เดี๋ยวมาสรุปราคากันหน่อยดีกว่าครับพี่ฟ้าสำหรับเจ้าตัว Isuzu D-Max คันนี้นะครับคันนี้เป็นรถปีอะไรเนี่ย
คันนี้51
51 ป่ะนะครับเป็น Isuzu D-Max ปี
ใช่
2551 นะครับเป็นตัว
ผักไงลูกค้า
2.5 เป็นตัว 2.5 4 wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับเจ้าของเดิมเป็นเจ้าของเชียงใหม่นะครับคันนี้ก็เอามาแลกรถกับทางพี่ฟ้าใสไปก็ประวัติทุกอย่างตรวจสอบถูกต้องนะครับชัดเจนช่วงล่างดีเกียร์4 wheel นะครับใช้งานได้ปกตินะครับก็ต้องขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคันนี้ราคาตั้งขายเพียงแค่ 365,000 บาทนะครับใครสนอกสนใจก็ทักทายมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากได้เป็นคลิปวิดีโอนะครับก็แจ้งกันมาได้เลย นะครับผมอ่ะ นอกจากตัวนี้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปดู ในส่วนของรถพวกรถเป็นกระบะ7ที่นั่งแล้วก็กระบะที่จอดอยู่ที่นี่กันบ้างดีกว่านะครับวันนี้เปิดตัวมาแล้วด้วยเป็นตัวกระบะอีซูซุ นะครับผมก็ทางร้านนะครับยังมีรถกระบะให้ท่านเลือกอีกเยอะแยะมากมายเลยนะเมื่อกี้ผมเริ่มต้นไปที่ราคา 365,000 บาทใช่ไหม 300,000 ต้นๆนะครับมีไปจนถึงกระทั่ง 400,000 นะครับ 400,000 ก็มีตัว Vigo Champ นะครับมี Vigo Champ ตัวก่อนแชมป์เราก็มีนะครับก่อนแชมป์เราก็มีก็ 300,000 กว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็รวมไปถึง Ford นะครับตัวตอนนี้ Ford ที่มีเข้ามานะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 345,000 บาทนะครับเป็น Ford ตัว XLS ปี 2556 นะครับปี 2013 นะครับคันนั้นก็ลูกค้านี่คือแบบโอ้โหพอลงมาเก็บโพสต์ปุ๊บนี่แบบสนอกสนใจกันแบบ ให้ลืมเลย นะครับผม คันนี้เป็น น่าจะเป็นตัว XLT เนาะ XLT เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ตั้งขายเป็นแค่ 599,000 บาทนะครับผมก็ นะอย่างที่บอกไปนะครับรถ Ford ของเราเนี่ย ช่วงนี้โอ้โหพี่กี้เอาเข้ามาเกือบน่าจะเป็น20คันได้นะพี่เนาะ นะครับเอาเข้ามาเยอะมากนะครับรถ Ford Cab Ford 4ประตูนะครับ Ford ตัวปี64ก็นั่นตัวนั้นก็สวยนะตัว XL Plus อะ ที่เป็นตัวสปอร์ตอะเราขาย 500,000 540,000 ใช่ไหม545ปี64นะครับอ่ะเลขไมล์น้อยๆสวยกันทุกคันเลยนะครับผมก็ใครสนอกสนใจรุ่นไหนก็อย่าลืมนะครับสามารถทักทายมาสอบถามกันได้นะครับ V-Cross
อีสุมาใหม่
V-Cross นะครับ V-Cross
ใช่ค่ะรถสวยไม่น้อยนะคะ หน้าตาใหม่หมดเลยนะลูกค้า ที่สำคัญนะลูกค้ามันเป็นโฟวิวนะคะคุณพี่แต่งทรงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ สุดยอดไปเลย นี่สวยงามนะคะ ใครที่สนใจนะ หรือว่าดูอยู่นะคะ พี่ลองเข้ามาดูสภาพจริง
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย800,000 กว่าบาท
899 ใช่ครับ
899
ออกห้างประมาณ1.2
ใช่ไหมครับ
ล้าน
ใช่ นะครับเพราะเป็นตัว V-Cross นะครับอย่างที่รู้ก็คือ
ครับ
V-Cross เนี่ยเขาเป็นตัวท็อปอยู่แล้ว นะครับ V-Cross ตัวท็อปกระจังหน้าใหม่โฉมใหม่แบบนี้นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อท็อปสุดของรุ่นแล้ว นะครับ
สวยงาม
ใช่สวยมาก
Ford Ranger ค่ะ คันนี้ก็สวยนะคะ ลูกค้า 599 เท่านั้นอุ้ยถูกใจวัยรุ่นนะคะ เปลี่ยนมัสแตงมาเรียบร้อยนะ เป็นหน้าแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าพระเอกสุดๆนะ พี่ต่อบอกได้เลย คันนี้หล่อสุด
อืม
อีซูซุค่ะไฮแลนเดอร์คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ฮอตสุดในตอนนี้นะ
ใช่
วัยรุ่นชอบนะคะ
คันนี้บอกเลยว่าเครื่อง 3,000 นะครับ เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา นะครับผมใครที่ตามหาเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วอยากได้เครื่อง 3,000 นะครับ วันนี้เรามีมาแล้วนะครับผมรวมไปถึงเจ้าเครื่องยนต์ 1.9 ด้วยนะครับ 1.9 เกียร์ธรรมดา 3,000 เกียร์ธรรมดา สีดำมี สีขาวมีนะครับผมอยากได้คันไหนรุ่นไหนก็ทักทายมาสอบถามกันได้นะครับ ราคาตั้งขายคันนี้เท่าไหร่จำได้ไหมพี่ฟ้า600,000
ประมาณ 675
6 ใช่ 675,000 บาทนะครับผมคันนี้อ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ มันมีจริงๆเรามี
ส่งเลขที่
จอดด้านหลังอยู่คันหนึ่งนะ ที่มันเป็นตัวปี 63อ่ะนะครับคันนั้นเครื่องยนต์ 3,000 สีดำคันนั้นขาย 799 นะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ ชื่นชอบแบบไหนนะครับ ทักทายมาสอบถามพวกเราสองคนก่อนได้นะครับ เรามีทั้งตัว 5,000 6,000 นะกระบะ
ครับ
นะครับ 5,000 6,000 เรามีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว BT ตัวไททันนะครับไททันก็มีทั้งตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ ตัววีโก้ก่อนแชมป์หลังแชมป์นะครับ ตัวรีโวนะครับขับ 2 ขับ 4 นะครับ หัวเดี่ยวเราก็มีนะครับ หัวเดี่ยวก็มีแล้วก็รวมไปถึงเจ้าตัว Ford ด้วย Ford Ranger โอ้โห ต้องบอกว่ามีครบดีกว่ามีครบทุกค่ายเลยนะครับ ให้ลูกค้าทุกคนได้เลือกได้ชมกันนะครับวันที่สำคัญคือเรามี 3 สาขานะครับ 3 สาขาลูกค้าสะดวกสาขาไหนนะครับ สามารถแวะไปที่สาขานั้นได้เลยนะครับ สาขาแรกที่ เราไลฟ์สดอยู่นี่นะครับ เป็นสาขาสันผีเสื้อนะครับ ตั้งอยู่ตรงบริเวณ วงแหวนรอบ2นะครับ จากสี่แยกลมโชคมุ่งหน้าไปศาลากลางนะครับ ท่านก็จะเจอกับร้านชาลีคา ก็สังเกตง่ายๆว่าตรงข้ามกับโรงแรม B2 นะครับ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งเป็นสาขาเทพปัญญา ตั้งอยู่ในโครงการตลาดรถเสียนันท์ นะครับ ก็เปิดบริการ 8 โมงครึ่งจนถึงช่วง 6 โมงเย็นเช่นเดียวกันนะครับ ผมติดถนนใหญ่เลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สาขาสุดท้าย สาขาน้องใหม่นะครับ แต่ว่าใช้ไร้กว่าเดิมนะครับ เป็นชาลีคาพรีเมียมนะครับ สาขาลิขิตชีวัน หรือว่าตรงแยกหนองจ๊อมนั่นเองนะครับ ก็ใครไปไม่ถูกสามารถ search ใน Google นะครับ หรือว่าพิมพ์ชาลีคาใน Google ขึ้นมาแน่นอนนะครับผมไปไม่ถูกอีกบอกว่า search ก็ search ไม่ถูกไปก็ไปไม่ถูก โทรศัพท์ของพวกเรานะครับ เบอร์โทร เดี๋ยวนี้เรามีเบอร์โทรอยู่ไหม
มี
นะครับเบอร์โทรศัพท์หน้าเพจสามารถติดต่อเซลล์ทุกคนทุกท่านได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเซลล์พี่ฟ้านะครับเซลล์พี่ปอนเซลล์พี่หญิงแล้วก็ผมเองเซลล์กิจนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ทุกคนตลอดทุกเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม อ่ะ ก็ ประมาณนี้ดีกว่าวันนี้นะครับพี่ฟ้ามีอะไรอยากจะแบบ เพิ่มเติมให้กับลูกค้าหน่อยไหม
ก็ฝากไว้ด้วยลูกค้านะคะช่วงนี้เข้ามาดูรถได้ทุกวัน
อ่า
เราไม่มีวันหยุดเลย
ใช่
8:30 ปิดอีกที6 โมงเย็น
ครับ
ครับลูกค้ามาได้ทุกวัน
เหมือนโหดร้ายนะเราไม่มีวันหยุดเลย
ไม่ต้องหยุด เพราะว่าเราร้อนอากาศที่บ้านมันร้อน
อ่ะ ก็ต้องบอกว่าที่ไม่ปิดที่ไม่มีวันหยุดเพราะว่าอยากจะเปิดบริการให้ลูกค้าทุกคนทุกท่าน
ใช่ค่ะ
นะครับได้เข้ามาเลือกชมกันแบบจุอกจุใจนะครับไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะมาแล้วร้านจะปิดไหมมาแล้วจะได้ดูรถไหมนะครับนัดหมายกันมาก่อนได้ดูรถแน่นอนนะครับผมอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พบเจอกันใหม่นะครับจะเป็นรถคันไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ